สวัสดีครับ งานของกลุ่มพวกผมก็คือเว็บ AQuaNest เป็นเว็บแพลตฟอร์มทำงานร่วมกันและการตรวจวัดระบบหมุนเวียนน้ำเลี้ยงปลาและการปลูกพืช aquaponics ครับ Pain point ในงานก็คือเกษตรกรที่ใช้ระบบ aquaponics เสียค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษามากขึ้น สร้างความเสียหายทำให้กระทบต่อระบบและไม่สามารถส่งออกผักและปลาได้จึงทำให้เกษตรกรขาดรายได้นั่นเองครับ ก็วิธีการแก้ปัญหาเดิมๆนะครับ เกษตรกรพบปัญหาว่าปลาตายและพืชผักเน่าเสีย วิธีการแก้ปัญหาเดิมๆเขาก็จะใช้ระบบ aquaponics System ในการช่วยนะครับ แต่วิธีการแก้ปัญหาโดยการใช้เว็บไซต์ AQuaNest เราใช้ควบคู่ไปกับระบบ aquaponics และก็ Analog Sensor และ Development Board นะครับ โดยการใช้ควบคู่ไปกับ Build สามารถใช้เป็น interface ควบคุมและแสดงข้อมูลผ่านสมาร์ทโฟนได้แบบเรียลไทม์ซึ่งเหมาะกับระบบที่ต้องการตรวจสอบสภาพแวดล้อมอย่างต่อเนื่องนะครับ และก็จะใช้ควบคู่ไปกับ AQuaNest เว็บไซต์ด้วยครับ นี่เป็นตัวอย่างของ AQuaNest เว็บไซต์เป็นเว็บแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับระบบ aquaponics นะครับ สามารถรายงานค่า พี เอช ค่า อี ซี อุณหภูมิของน้ำ ที ดี เอส ไนไตรท์ คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็แสดงขึ้นในแชทบอทและบอกว่าค่านี้เหมาะสมกับน้ำไหมในตอนนี้ และถ้าไม่เหมาะก็บอกวิธีการแก้ปัญหา อันนี้เป็นเบื้องต้นของการ เป็นเบื้องต้นที่ผมได้ลองทำระบบ aquaponics กันเองนะครับ Business Model ของกลุ่มของผมก็คือการยิง ad โฆษณาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลสัตว์น้ำและคลินิกรักษาสัตว์น้ำเฉพาะทาง สมัครสมาชิกในเว็บไซต์ sponsorship ในเว็บไซต์กำไรจากการขายชิ้นงานในเว็บไซต์ ก็จะเอาไปพัฒนาชิ้นงานต่อครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของ Business Model ของกลุ่มพวกผมนะครับ มีหกข้อเบื้องต้นตามนี้เลยครับ ก็ บี ซี จี บี ซี จี Model เศรษฐกิจชีวภาพ Bioeconomy การนำขี้ปลาที่ได้จากตู้ปลามาหมุนเวียนใช้ในการปลูกผัก เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy การหมุนเวียนน้ำในตู้ปลาและแปลงผัก จึงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆและใช้น้ำไม่สิ้นเปลืองครับ เศรษฐกิจสีเขียว Green Economy ประหยัดทรัพยากรและการรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุลให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนไปพร้อมกันครับ ก็นวัตกรรมชิ้นนี้ ได้คำแนะนำทางด้านข้อมูลและเทคนิคจากคุณครูโรงเรียน Saengthong Vitthaya อาจารย์เจษฎาครับ ก็ผมได้ไปทำได้ไปลง insight ในสถานที่จริงครับ ก็คือที่สวนปลูกผักไฮโดรโปนิกโดยอาศัยระบบน้ำวนอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาพวกผมก็ได้พบวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ โดยที่เกษตรกรใช้พวกผมจึงอยากแนะนำให้เกษตรกรมาใช้เว็บไซต์ AQuaNest ควบคู่ไปกับการทำงานของระบบ aquaponics ครับขอบคุณครับ